สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากับนัดแรกในเอเชียนเกมกันครับ ต้องบอกเลยว่าเกมวันนี้สนุกมากๆเลยครับ สาวไทยของเราสามารถเอาชนะไชนีสไทเปมาได้ สาม ต่อ หนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม ครับ สาวไทยของเราก็มาเสียเซตไป หนึ่ง เซตให้กับไชนีสไทเป ซึ่งก็ต้องยอมจริงๆครับเซตนั้น แต่หลังจากนั้นสาวไทยของเราก็คุมเกมมาเหนือกว่าค่อนข้างมากเลยครับ สามารถเอาชนะไปค่อนข้างขาดลอยเลยกันเสร็จร่างกายก็อาจจะมีลาลากันบ้าง แต่สาวๆของเราก็ยังกลับมาได้ แล้วดูแต่ละคนก็ดูหน้าตาสดชื่นแจ่มใสขึ้นครับ ก็ต้องขอชื่นชมทุกคนจริงๆในทุก skill ทำได้ดีมากๆเลยครับ และอีกหนึ่งคนที่แฟนๆก็ตะลึงกันไปเลยก็คือเพียวอัชราพรคงยศที่ตอนนี้ได้รับคำชมมากมายอย่างล้นหลามเลยว่า ฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนสุดปังจริงๆ สุดยอดเลยครับเพียว เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ พบกับมองโกเลียครับ